สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสาริสาสิริวัลค่ะ ชื่อเล่นชื่อว่าเซตค่ะ หนูอยู่ป.2/4 ค่ะ วันนี้จะมาร้องเพลงสันละกะยาค่ะ เพลงมาเลยค่ะ ใจดวงหนึ่งให้เธอคนเดียวเท่านี้ ฉันไม่อยากจากเธอยังไม่ไปไหนแน่นอน เป็นน้ำหอมจากใจของคนที่รักมังงอน จะไม่ทอทอทอจะไม่ทิ้งทิ้งทิ้ง ให้เธอรู้ไว้เลย จะรักไว้แม่ทำหนูนายมีทำทุกสาให้เลย จะไม่ทำแม่ต้องผิดหวังไม่ได้เก็บน้องช้ำน่ะเสียใจคุณแน่ลิ้นยังนิสัยเธอคนนี้น่ะเทตาถ้าใส่ใจเราแลรักษาดูแลชาลา ถ้าเราเป็นแฟนกัน ขอบคุณค่ะ
นะฮะถ้าใครจะฟังเพลงสันละกะยาก็มาฟังได้ที่ช่อง Set Channel เดี๋ยววันนี้พี่เนี่ยกับน้องเซตนะฮะ ถ้าอยากชมคลิปช่อง Set Channel ก็มาชมกันได้ทุกวันอังคารศุกร์เสาร์นะฮะมารับชมได้เลยนะฮะ
วันที่ 5ก็ถ่ายคลิปนะคะ
วันที่5ถ่ายคลิปไปเที่ยวที่ไหนคะ
ไปเที่ยวหัวหินค่ะ
มี4คนพ่อโอณัฐพงษ์แม่เปยศรีวาพรน้องเซตสาลิสาและซีเนียร์ชายะพัฒน์
พัดค่ะ
นะฮะสวัสดีพวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะ